สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับอ่าสวัสดีพี่ๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่สามร้อยแปดสิบหกนะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับวันนี้นะครับพี่ๆผมก็อ่าไปได้นะครับ พระมาสององค์นะครับเป็นพระหลวงพ่อปานนะครับแล้วก็ เป็นสิงห์นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับวันนี้ก็จะเอามาแบ่งปันกันนะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับมามามาชมกันเลยนะครับองค์ที่องค์แรกนะครับพี่ๆนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับอ่าองค์นี้นะครับเป็นพระ เนื้อดินนะครับเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะครับหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะครับ อ่าพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะพี่ๆนะนู่นดูไหมดูความเก่าเดิมๆจริงๆบ้านๆนะพี่นะ พระผิวบ้านๆนะครับนี่เห็นไหม ดูความแห้งอ่าดูความแห้งของดินนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม เดิมๆนะครับต้องบอกว่าเดิมๆนะครับพระองค์นี้นะครับ อ่าสภาพ แทบจะไม่ผ่านการใช้แล้วนะพี่นะเป็นพระบ้านๆนะพี่ดูเราจะสังเกตดูจากฝุ่นนะครับนี่องค์นี้เป็นพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะครับเป็นพิมพ์ขี่ไก่หางพวงอ่าเป็นพิมพ์ยอดนิยมนะครับเป็นพิมพ์ยอดนิยมอ่า ลองพิจารณากันดูนะครับพี่ๆนะถ้าชอบก็โทรมาปิดอ่าโทรมาปิดน้องได้เลยทักมาปิดน้องได้เลยนะครับเห็นไหมใบหูสองข้างอ่ายันสองข้างติดชัดเจนนะครับ อ่าดูไก่เห็นไหม นี่เห็นไหมเส้น เส้นต่างๆนะครับนี่เส้นแตกเห็นไหม อ่าตรงนี้นะครับนี่ไก่ตรงนี้ก็มีหางนะครับนี่มีเส้นแตกย้อยๆลงไปนะครับเห็นไหม อ่าตรงนี้ก็มีขีดขึ้นมานะครับอ่าองค์นี้นะครับเป็นเนื้อคล้ายๆเขาเรียกเนื้อออกส้มๆดินหม้อใหม่ประมาณนี้นะครับ เขาเรียกกันนะ อ่าดูด้านหลังนะครับนี่เห็นไหมครับพี่ๆดำๆเนี่ยครับอ่าดำๆอย่างเงี้ย คราบดำๆแบบนี้พี่นี่คือการเผานะครับนี่คือการเผานะครับอ่าเขาการเผานะอ่า เขาอาจจะตรงนี้อาจจะโดนความร้อนมากนะพี่นะอาจจะเป็นสีดำนะครับ อ่าอันนี้ความเข้าใจผมนะแต่ที่แน่ๆคือดำๆแบบนี้เกิดจากการเผานะครับเพราะว่าเขาเป็นอ่าพระเนื้อดินนะครับเขาทำเสร็จแล้วเขาต้องไปเผานะพี่นะอ่าด้านหลังก็มีรอยปาดพี่เห็นไหมมีรอยปาดนะครับยาวๆเป็นแท่งนะครับมีรอยคูดนะครับเห็นไหม รอยปาดอ่าด้านข้างนะครับนี่ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมสันเห็นไหม สองข้างเป็นเหลี่ยมสันของบล็อกเห็นไหม อ่าเป็นเหลี่ยมสันของบล็อกเห็นไหมครับนี่ อ่าด้านข้างก็จะเป็นเหลี่ยมสันของบล็อกนะครับด้านบนนะครับก็จะมีอุดผงนะครับนี่ ผงเขาเนี่ยจะออกปูนๆนะพี่นะออกสีเหมือนปูนเห็นไหม เห็นไหมอุดผง องค์นี้อุดเต็มนะครับผงยังเต็มอยู่เลยนะพี่นะอ่าปกติแล้วจะหายากนะครับจะหายากพระที่หลวงพ่อปานที่มีอุดผงเนี่ย เพราะว่าเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าผงเนี่ย อ่าเขาเชื่อกันว่านะครับคนโบราณนะครับเขาเชื่อกันว่าอ่าเอาไปผสมน้ำนะครับไปผสมน้ำเป็นเมตตามหานิยมนะครับให้ อะไรเขาเรียกกันนะครับให้ มีความเมตตามหานิยมนะครับเนี่ยครับเห็นไหมเขาผสมน้ำ ปกติแล้วจะไม่ค่อยมีนะครับผงอย่างเงี้ย องค์นี้ต้องบอกว่าผงเต็มนะครับผงเต็ม หาด้านข้างเห็นไหมครับนี่ โอ้โหองค์นี้นะแล้วพี่ดูผิวพรรณเห็นไหมบ้านๆเห็นไหม แล้วผิวพรรณนะครับบ้านๆเห็นไหมมีฝุ่นเกาะเต็มหมดเลยนะครับผมบอกแล้วองค์นี้นะบ้านๆนะครับ องค์เนี้ยผมเพิ่งไปรื้อมานะครับไปรื้อจากตู้อ่าเก็บพระผมเองนะครับไปรื้อเจอนะครับไปรื้อเจอมานะครับสององค์นี้นะครับนี่ ก็เลยได้มาวันนี้เอามาให้พี่ๆได้รับชมนะครับเนี่ยเห็นไหม ดูความเก่าความคมนะครับพี่นะเก่าๆบ้านๆจริงๆองค์นี้นะครับอ่าหลวงพ่อปานนะครับหลวงพ่อปานนะครับเอาไป หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทที่มีเหลี่ยมอย่างนี้พี่จินตนาการนะว่าเขากดลงอย่างนี้นะครับเขากดแล้วเขาปาดนะครับอ่ามันก็จะมีขอบเห็นไหมจะมีขอบ จะมีขอบพวกนี้พวกนี้ก็เวลาเขางัดเขาก็จะเอางัดด้านข้างขึ้นอย่างนี้นะพี่นะอ่า เห็นไหมครับดู โอ้โหองค์นี้นะครับราคานี้คุ้มสุดๆนะครับพี่คุ้มสุดๆนะครับอ่า หกพันห้าร้อย บาทนะครับนี่ หลวงพ่อปานนะครับหลวงพ่อปานอ่า ต่อไปเลยนะครับองค์ที่สองนะครับองค์ที่สองเป็นสิงห์นะครับ อ่าเป็นสิงห์นะครับสิงห์หลวงพ่อเดิมนะครับสิงห์หลวงพ่อเดิมสิงห์สามขวัญนะอ่าสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะครับพี่นี่อ่ะดูนิ้วเลยครับแทะ อ่าวัดจากนิ้วเลยอ่ะนี่เห็นไหม ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่นะครับอ่าขนาดเกือบเท่าเหรียญสิบนะพี่นะอันนี้เป็นสิงห์นะครับเป็นสิงห์นะครับเป็นสิงห์งอนะครับงอนะครับเป็นสิงห์งอนะครับ อ่า สิงห์หลวงพ่อเดิมนะครับอ่าพี่ๆเห็นไหมการแกะเห็นไหม การแกะนะเขาแกะด้วยอ่าเครื่องมือแกะนะครับเขาไม่ได้ใช้แบบเป็นเครื่องเจียนะครับเป็น อ่าเป็นใช้เครื่องนะครับอันนี้เขาเรียกงานมือนะครับงานแกะมือนะครับเนี่ยเป็นเหลี่ยมๆสันๆนะพี่เห็นไหม แบบนี้เขาเรียกงานแกะมือนะครับไม่ใช่งานเครื่องนะครับถ้าเป็นงานเครื่องเขาจะเป็นร่องเลยนะพี่นะเป็นร่อง กลมไปเลยนะครับอ่าบางคนนะครับเห็นว่าสวยงามนะครับพี่ๆนะอ่าช่างสมัยก่อนเขาไม่ได้มีเครื่องมือการแกะนะครับเขาใช้ อ่าคล้ายๆว่าเป็นงาน handmade นะพี่นะเขาแกะนะครับเขาใช้ อ่าเครื่องมือใช้มือแกะนะครับ อ่าส่วนปัจจุบันนี้นะครับที่เราเห็นเป็นเส้นโค้งแบบโอ้ริ้วสวยงามนะครับอันนั้นเขาใช้เครื่องนะครับใช้เครื่องนะครับเครื่องแกะนะครับเครื่องแกะสลักนะครับ อ่าอันนี้เห็นไหมครับเป็นงานมือเห็นไหม นี่เห็นไหมเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเนี่ยแล้วสังเกตนะครับเขาจะเป็นเหลี่ยมลงอย่างนี้นะพี่รูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะเวลาเขาเกะเซาะนะครับเนี่ย นี่ เห็นไหม นี่เห็นไหม อ่าเนี่ยครับอันนี้เป็นงอนะครับงอนะครับโอ้โห อ่าสิงงอแกะหลวงพ่อเดิมนะครับสิงงอแกะหลวงพ่อเดิมต้องบอกว่าใครได้ไปคุ้มสุดๆนะครับองค์นี้นะครับอ่าสิงตัวนี้นะครับพี่ เอาไป เก้าพันห้าร้อย บาทพี่ เก้าพันห้าร้อย บาทโอ้โหนี่พี่จ๋า บอกเลยหายากนะครับหายากมากนะครับนี่ใต้ฐานก็มีรอยจานนะใต้ฐานก็มีรอยจานนะครับบอกเลยว่าหายากมากๆพี่ราคานี้นะอ่าถ้าพี่ไปซื้อถ้าพี่ไปบูชา อ่าตาม อ่าไหนก็แล้วแต่นะครับอาจจะเป็นหลัก หลายๆหมื่นนะครับถึงแสนก็ได้นะพี่นะอ่า องค์นี้นะครับผมเอา เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทพี่โอ้โหราคานี้นะราคาเหมือน เหมือนผมไม่ได้อะไรเลยครับเอาเหมือนเอามาแบ่งปันพี่เฉยๆครับเนี่ยเห็นไหม โอ้โห ราคาเหมือนราคาล้มมวยเลยพี่นะ เก้าพันห้าร้อย บาทนะพี่องค์นี้นะครับนี่งานแกะมือนะ แกะมือเขาจะเป็นอย่างนี้พี่พี่สังเกตดีๆนะครับอ่าสังเกตดีๆนะครับว่างานแกะมือกับงานเครื่องเป็นยังไงนะครับงานแกะมือเขาจะเป็นเหลี่ยมเห็นไหมเขาจะเป็นการแกะเซาะนะครับพี่สังเกตนะ เขาไม่เซาะแบบโค้งอย่างนี้ได้นะพี่นะเขาจะเซาะเซาะเป็นเหลี่ยมเห็นไหมเขาจะใช้วิธีการแกะเซาะเซาะเป็นเหลี่ยมนะครับเนี่ยเห็นไหม ปืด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 อย่างนี้นะครับนี่ ปืดเห็นไหมนี่เห็นไหมมีรอยมีรอยตะ อ่ามีรอยการแกะตะเลิดของเครื่องมือเห็นไหมฟึบออกมาเห็นไหม อ่าเนี่ยพี่สังเกตง่ายๆนะครับช่างโบราณช่างสมัยก่อนเขาไม่ได้มีเครื่องมือนะครับเขาไม่ได้มีเครื่องเจียแบบเป็นไฟฟ้านะครับอ่าสมัยนี้ที่พี่เห็นเป็นเส้นโค้งโอ้โหกลมดิกเลยอ่ะอันนั้นเขาใช้เครื่องนะพี่นะ เครื่องแกะสมัยใหม่นะครับอันนี้นะครับนี่เขาแกะมือนะครับ แกะมือนะครับเขาเรียกงาน handmade นะแกะด้วยมือนะครับอ่า เลื่อยขึ้นรูปเสร็จแกะด้วยมือนะพี่นะเห็นไหม อ่าต้องบอกเลยนะครับพระองค์นี้นะครับใครได้ไปคุ้มสุดๆนะครับใครได้ไปคุ้มสุดๆอ่าสิงตัวใหญ่ด้วยนะพี่นะสิงตัวใหญ่ด้วยนะเห็นไหม เห็นไหมอ่าเนี่ยเอาไป เก้าพันห้าร้อย บาทพี่ เก้าพันห้าร้อย บาทโอ้โห ดูเลยนะครับนี่เนื้อของเนื้อของงานะครับ เนื้อของงอนะครับนี่เห็นไหม เก่าปึ๊กนะครับ เก่าถึงยุคนะครับ อ่าเก่าถึงยุคถึงสภาพผ่านการใช้นะครับนี่เห็นไหม บางองค์นี้เป็นมะขามเปียกเลยนะครับพี่เป็นสีมะขามเปียกเลยนะอ่าอันนี้เอาไป เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองพี่อ่า โอเคครับผมถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ